Where'd you go?
ก็คือโอ๊ตบาร์
ค่ะ
มีความอร่อย อร่อย มีแต่อร่อยแล้วก็อร่อย
วันนี้เราก็ทำ oat bar นะคะ เป็น Energy Bar มาให้เพื่อนๆทานกัน ส่วนผสมก็จะเป็นโอ๊ตด้วยก็ almond milk ค่ะ ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ low calorie อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้เรากำลังรออยู่ที่ท่าเรือปากบาราค่ะกำลังจะขึ้นเรือสปีดโบ๊ทไปเกาะหลีเป๊ะกัน ผู้ร่วมทางของเราวันนี้นะคะ ก็มีฟ้าและอิวจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันบนเกาะตารุเตานะคะไหว้พระกัน เอาแวะหนึ่งเกาะนะแล้วหลังจากนี้ก็จะไปเกาะไข่กันนะ สภาพแต่ละคนก็คือคลื่นแรงมากเลยค่ะ
เหมือนไม่เข้าใจคอนเซปต์การมาทะเล
คอนเซ็ปต์สีฟ้านะคะวันนี้ส่วนอันนี้คอนเซ็ปต์
ข้ามไปเลย
แล้วก็จะเป็นคอนเซ็ปต์สีขาว เดี๋ยวให้ดูวิวนะคะ คนเยอะมาก เมื่อกี้อามาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ
ไม่แล้วคือไม่เข้าใจว่าสีเหลืองตอนไหน
ใช่
คือร่างจะรู้หมดแล้วว่าตั๋วสีอะไรบ้างฟ้าม่วงส้มแดง
เออ ใช่
ค่ะสีเดียวที่ไม่เรียกคือ
สีเหลือง แล้วก็นั่งรอไปสุดท้าย
สีอันเกิดการประกาศตาม
Final Call
โทรศัพท์ แล้วคนทั้งเรือนู่นหันมาแบบนี้
พาไปเยี่ยมชมทะเลกันดีกว่า
ต้องแต่งตัวเป็นธีมบ้างดีกว่า
วันไหนอีกอะ
วันนี้ทันไหมอ่ะ
<laughs>
วันนี้คลื่นแรงนะคะ คุณกิติ ลองรายงานสภาพอากาศที่เกาะตารุเตาดูสิคะคุณกิติคะ
ได้ค่ะวันนี้นะคะ มีลมกระโชกแรงนะคะ คลื่นความสูง 1-2 เมตรค่ะ
เรือเล็กควรออกจาก
ออกมาแล้วนะจ๊ะ
และวันนี้ประกาศเป็นฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
ในวันที่
วันที่มา
ใช่
ลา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 โวโวโวลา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 โวโวโว กำลังคุยกันอยู่ว่าเรามีอาการอะไรบ้างบนเรือ
อืม
ซึ่งอาการที่ปรากฏทั้งหมดก็คือเป็นอาการของ ผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมีหนึ่งเข็ดเข่า
เออเผ็ดมากเลยเพราะว่าคนที่นั่งข้างๆนั้นนะ เหยียบตีนหลายรอบมาก
คนภาคกลางหรือคนอะไร
อ๋อเป็นคนกลาง
คนที่นั่งข้างๆฉันนะทำไมอ่ะ
ก็คือด้วยความที่พวกเราอ่ะ ขึ้นเป็น last call ใช่ไหมคะ ไปแล้วก็สุดท้ายก็ได้นั่งท้ายเรือ เสร็จทีนี้มันเป็นภาษาใต้อะ
เรา challenge ตัวเองแบบว่า
แล้ว
เข้าถึงทางใต้เลย
ทีนี้พอเข้าไปนั่งใช่ไหมก็
ดังนั้นกระนั้นอีกกิ๊กเราไม่จบเลย
อะไรเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบอยากจะหันไปถามเขาว่า นั่งได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
นั่งได้ไหมคะ
เพราะว่า
แต่กูนั่งไม่ได้
ขึ้นก็ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเป็น roller coaster อะไรอย่างเงี้ยอยู่ก็
ตุยไปแล้วหนึ่ง
ตุยไป
แขนอิงฟ้าแบบหนักแน่ประมาณ
ก็จับมัน
กูแบบ
เนี่ย
แล้วงบเพิ่งได้เหรอ
มานั่งมีสติอยู่สงบสติอารมณ์อยู่
ใช่ค่ะแม่อุ้ยอากาศดีอ่ะ
เออมันไม่ร้อนมากแล้วก็มันแบบมันไม่ฝนตกมัน
ถึงแล้วนะคะ
ยังรอดอยู่
ยังรอดอยู่ คือถามจริงว่าอยู่หลีเป๊ะจริงๆเหรอเนี่ย
อยู่บ้านชุมพลบ้านเก้า
หาจริงอะนะคือ
If I wrote you a symphony.
อีเบลอ
มันดูแบบเป็นหนอนอะ แบบ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันแรกนะ เราก็มาถ่ายรูปเล่นกันที่ริมทะเลนะคะ แล้วก็เดินเล่นนะคะ ริมหาด
เจ้าสำราญ
ไม่ใช่
เกาะหลีเป๊ะ
เกาะหลีเป๊ะค่ะ
บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็ นักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วนี่
เยอะมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรือประมงต่างๆก็ ครื้นเครงนี่
คืนเพลงยังไงนะคะ
ครื้นเครงนี่ค่ะโอ้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือเราสามารถถอดหน้ากากเดินได้แล้ว เพราะว่าเดินริมทะเลค่ะ
Holding hands, walking on the beach, our toes in the sand. I can see us on the countryside, sitting on the grassland side by side. You could be my baby, let me make you my lady. Girl, you amaze me, ain't gotta do nothing crazy. See, all I want you to do is be my love.
So don't give away.
My love.
So don't give away.
My love.
So don't give away.
Ain't another woman that could take your spot, my love.
So don't give away.
My love.
So don't give away.
My love.
So don't give away.
Ain't another woman that can take your spot, my love.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านโรตีบังอรุณค่ะในถนน Walking Street นะคะ สั่งอาหารไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารของเราจะหน้าตาเป็นยังไง
Change your scene and wanna.
สีหน้าของคนไม่หิว
โอเค
Baby, it's you. This ring here represents.
ชาเขียวอร่อย
ชานม
นี่ค่ะคือโรตีกรอบ
ของทางร้านเรานะคะ หมดแล้วเนอะ โอ้
ได้เลยนะ
จริง แต่ว่าคนเยอะมากเลย ยืนทำสมาธิ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะออกไปดำน้ำกันนะคะ เป็นการออกเรือที่คนเยอะมาก ผมว่าสู้ชีวิตเหลือเกิน
สภาพ มันเป็นยังไงคะ
ก็คือวันนี้เป็นวันที่พวกเราจะต้องเดินทางออกมาดำน้ำกันค่ะ โดยเรือหางยาว แต่ว่าคลื่นลมไม่เป็นใจสักเท่าไหร่เลย แล้วก็เรือเยอะมาก
เดี๋ยวให้ดูเรือนะ
ตอนนี้คือยังไม่เยอะนะคือแบบ เพราะตอนนี้เราไม่ไหวกันแล้วจริงๆ ก็เลยให้คุณลุงมาแวะที่หาดราวีก่อน ก็ดูสภาพ
ขออนุญาตสัมภาษณ์คนป่วยมันเป็นยังไงคะอาการ
มันเหมือนโลกกำลังจะล่ม
<laughs> ไหวไหมคะ สู้ต่อหรือพอแค่นี้คะ
ขอคิดอีก10 นาที กูขอคิดอีกที
<laughs> โอ้ยตาย
เพราะว่านี่คือของฝาก
มึงหน้าเหลืองเลยอะเมื่อกี้กูแบบ
คืออิวอะดูออกเลยนะว่าหน้าซีดแต่ว่าพวกอะ ปากแดง
ปากแดงเฉย
ไม่มึงแล้วก็
แต่ตาลอยแล้วแต่ปากแดง เดิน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 โอ้ยตายแล้วเกิดมาเพื่อทะเล แล้วเจ้าก็ เอ็นดูจัง แล้วสีส้มกันเรา
กูตกใจที่ว่ากระเป๋าหายมาโอ้ยตาย
ที่บ้านไหนดิ โผล่มาเร็ว
หายทำไมล่ะแต่หันหน้า
โผล่หัว มึงมาที่สุด
ไม่อ่ะ เฮ้ยไม่อยากยิ้ม ไม่ต้องยิ้ม
อย่าอย่าอย่า
ก็ไม่ต้องยิ้มเพื่อน นี่คือกิจกรรมตอนกลางคืนของเรานะคะ หลังจากที่กลับมาจากทริปดำน้ำมันแสนสาหัสได้ผ่านพ้นไปนะคะ
อย่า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 
เหนื่อยทำไมต้องเหนื่อยตลอดเวลาด้วย สาวสวย
นี่มึงจะหลอนหน้าดิ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันที่ 3 ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่บนเกาะหลีเป๊ะกันค่ะ Are you excited to go back home?
Thank you.
หอมมาก This is our taxi for today. Yay.
Won't you fill me up?
นี่จ้ารู้สึกไงบ้างคะ
ง่วงค่ะ
หอนอนจ้า
It's so quiet, but I hear you. Tell me, baby,
อันนี้นะคะเราก็รอ
รสส้มเหมือนกันเอาไหม
อันนั้นมันซอฟฟิล
ดูค่ะหาของกินแก้ง่วง
เพื่อนอยากลูกอม หาซอฟฟิลให้เฉย
แทน
เฮ้แล้วง่วงนอนจังแล้ว ตอนนี้นี่คะเราก็รอเรือนะคะ รอจะขึ้นสปีดโบ๊ทค่ะ คนเยอะมากๆเลยจริงๆนะคะในวันนี้
มาลุ้นกันว่าวันนี้จะรอดหรือจะร่วง
จะรอดหรือจะร่วง
ดูในตาแต่ละคน
จะรอดค่ะ
หลังหลังกินยา แก้เมาเรือ
มันก็ต้องรอดค่ะ
ตามีน้ำตาคลอแล้วหนึ่ง นี่นะคะคือจำนวนคนประมาณ
897,646 คน
ครึ่งหนึ่งของคนในประเทศได้มารวมตัวที่นี่
โดยไม่ได้นัดหมาย เดี๋ยวให้ดูน้ำทรายสวยงาม
ในน้ำ
Where'd you go? Do you know how I've been living without you?
ไม่ดูสดใสอย่างนั้นนะคะ
สดใสแต่เพื่อนแล้ว ลำมาแล้วก็ถือว่า
I needed to distance myself from you. Oh, just to know you weren't you. So come closer, won't you?
Can I tell you something for what it's worth? With you heaven is a place on earth, and I will take you there. I'll take you, show you something, give you more than words. With you heaven is a place on earth, and I will take you there. I'll take you there. Take you there. Won't you fill me up till my cup's overflowing? I'm so anxious just to feel the silence.